สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ bypass เนาะ iPhone เนาะที่ว่าเครื่องมี MEID หรือว่าบ่มี MEID เป็นเครื่องที่มา มันบ่รองรับแบบใส่ซิมแบบทั่วไปเนาะแต่ว่าอยากให้มันใส่ซิม เพราะว่ามีคนอยากให้เฮาสอน bypass เฮาก็จะสอนให้เนาะบ่ยากเนาะก่อนอื่นมาเลยเนาะก็ต้อง jailbreak เครื่องก่อนนั่นล่ะเนาะเฮาจะเปิดอ่า สาม YouTube ขึ้นมาเนาะ เนาะเปิด สาม YouTube สาม YouTube นี่มันจะ jailbreak บ่ได้นะมันเป็นโปรแกรมเช็คสถานะเครื่องของเฮาว่า jailbreak หรือยังเนาะได้เห็นบ่อย่างเช่นเครื่องของเฮาในปัจจุบันนี้เนาะก็คือ iPhone หก Plus เป็น iOS ล่าสุดก็คือ สิบสองจุดห้าจุดห้า และการสถานะการ jailbreak ของเฮานี่เฮา jail แล้วเนาะก็คือว่า yes เห็นบ่สถานะการ jailbreak ของเฮา yes เนาะ ก็คือติดตั้ง เอ เอฟ ซี สอง เอ เอฟ ซี สอง เนาะหลังจากเฮา jailbreak แล้วแล้วเนาะ เฮาก็มาใส่โปรแกรม iRemove ที่เฮาเคยสอนในเมื่อก่อนเฮาก็เคยสอนอยู่เนาะ เฮาดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว นี่เนาะ iRemove Pro เนาะ สี่จุดหก แล้วก็แยกไฟล์ออกมาเป็นตัวนี้เป็นแอนตี้ไวรัสก่อนนะถ้าบ่เป็นแอนตี้ไวรัสบ่ได้คลิกเปิดตัวนี้ เปิด iRemove Pro รอถ้าแป๊บนึงคลิก yes ไปเนาะ รอเด้ อะไร รอถ้าโปรแกรมมันเด้มันกำลัง checking อยู่ checking อยู่เนาะ รอแป๊บหนึ่งให้มันเช็คเด้หลังจากมันเช็คมันรองรับมันจะโชว์กันมาประมาณนี้มันจะบอกว่า your device support เนาะ for MEID เนาะหรือว่า select G S M signal bypass เนาะ อ่า close this window go to register page and code the MEID เนาะแล้วก็อีหยังมันบอก if you want to make bypass with signal ก็คือ เราสามารถ bypass แบบใส่ซิมได้นั่นแหละเนาะก็คือเครื่องของเราเนี่ยมันรองรับแบบ จี เอส เอ็ม หรือว่า bypass แบบใส่ซิมเนาะแต่ว่ามันเป็นเครื่องที่ว่ามันบ่รองรับในโปรแกรมทั่วไปแต่ถ้าว่าเครื่องของท่านผู้ชมมันบ่มี MEID แต่ว่ามันเป็น iOS สิบสอง ท่านผู้ชมก็บ่สามารถใส่โปรแกรมทั่วไปในการ bypass ใส่ซิมได้อาจจะใช้ได้ในการ bypass แบบ Wi-Fi อย่างเช่นพวก iBypasser ที่เขาเคยขายเครดิต มันจะบ่รองรับอัน การ bypass ใส่ซิมเนาะ iOS สิบสอง ฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้พวกโปรแกรม iRemove เนาะ iRemove Pro iRemove Tool iRemove Tool เนี่ยเราเช็คแล้วเนาะราคามัน สามสิบสี่ ดอลลาร์มาเบิ่งในนี้จะแป๊บเช็คให้เบิ่งแป๊บนึงเนาะ ถ้าว่าคนที่จะใช้ iRemove Tool ในการ bypass เนาะก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันต้องแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเช็คก่อนเพื่อความแน่ใจว่ามันรองรับอันซิมหรือบ่สำหรับคนที่ อ่ามี MEID เนาะส่วนคนที่บ่มี MEID เนี่ยก็สามารถเฮ็ดได้เลยเนาะบ่ต้องกังวลเพราะว่ามันรองรับอยู่แล้วส่วนเครื่องที่มี MEID ต้องเช็คก่อนเพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยมันมี MEID เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เบิ่ง เฮาเฮาก็เลยจำเป็นต้องเช็คเนาะต้องเช็คก่อน เพราะว่าเขาจะ bypass ไปเลยเดี๋ยวจะมันบ่รองรับจะตัดเครดิตไปเสียแล้วล่ะเห็นบ่เฮาใส่ iRemove Tool ขึ้น เวลาเชื่อมปุ๊บเชื่อมมือถือกับคอมเลย jailbreak แล้วมันจะโชว์กันมาในนี้เลยมันจะบอกเนาะ มัน payment เนาะ MEID serial แต่ว่าอันนี้ตัวนี้มันบ่บอกว่ามันรองรับซิมหรือบ่รองรับเนาะเฮาก็บ่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าเขาบ่เคยใส่เนาะแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันจะบ่บอกรายละเอียดต่างๆเนาะมันมีแต่บอกว่าให้จ่ายเงินก็แสดงว่าน่าจะได้เนาะ เราก็ลองคลิกเข้าไปใน Place Order หรือว่ามาคลิกในนี้ก็ได้เนาะ Make Payment เนาะ มันก็จะเด้งไปหน้าเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวมันจะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะเขาคลิกไปเพราะว่าเว็บไซต์ท่านผู้ชมมันช้า นี่เนาะมันจะเด้งมาในหน้านี้มันจะเด้งเงินมันจะ copy เลข serial เข้ามาในตัวนี้เลยเนาะแล้วมันก็จะให้เขาป้อนชื่อนามสกุลของเฮาเนาะแล้วก็อีเมล แล้วก็ อหยัง promo code ถ้าว่าท่านผู้ชมไปซื้อพัน มีโค้ดมีโปรโมชั่นอะนะหรือว่าท่านผู้ชมไปฮู้จักอันแบบว่าพวกอัน reseller ของเขาที่ว่าเขาแจกโค้ดแบบพวกตัวแทนจำหน่ายของเขาอะนะเนาะเขาแจกโค้ดเขาจะมีส่วนลดบางคนก็อาจจะลดสิบดอลลาร์บ่ลดเท่าใดอันนี้บ่ว่าอันนี้เฮาเฮาบ่แน่ใจลองไปศึกษาเบิ่งเนาะ ส่วนไผที่บ่มีโค้ดก็มาในนี้มันจะจ่ายบ่สามสิบสี่ดอลลาร์ เฮาได้สามสิบห้าเนาะเพราะว่า สามสิบสี่จุดเก้าเก้า การชำระมันก็มีหลายช่องทางการชำระมันก็มีทั้งบัตรเครดิตหรือว่าบิตคอยน์พวก Ethereum พวกอ่า ยู เอส ดี ที หยังต่างๆนานาเนาะหรือว่าปกติคนที่เขาใส่มันก็อยู่ในพวก Mastercard พวก Visa พวกนี้ได้แล้วเนาะพวกบัตรเครดิตเห็นบ่อยู่ในตระกูลนี้เนาะก็คลิก Play ไปเลยแต่ว่าอันนี้เขาจะบ่ใส่ตัวนี้เนาะเขาจะใส่อัน ตัวที่เขาบอกหั่นนี่เขาจะใส่อันใช่ละ iRemove Pro เนาะเขาใส่ iRemove Pro ต้องแยกไฟล์ใหม่เนาะเพราะว่าเขาเปิด antivirus ไว้ ปิดอยู่เนาะ แยกไฟล์ที่เขาดาวน์โหลดมาเนาะส่วนลิงก์ดาวน์โหลดจะแปะไว้ให้ แล้วคลิกเปิดตัวนี้ เดี๋ยวมันจะโชว์มา มันบอกว่าเนาะเครื่องของเราในรองรับซิมมันบอกว่าปิดหน้านี้ไปแล้วก็เพื่อไปลงทะเบียนเลข serial เนาะไปลงลงทะเบียนนั่นเพื่อ bypass นั่นแหละเนาะเฮาก็ลงทะเบียนก่อนเนาะตอนนี้เฮาก็จะมาในสาม YouTube ของเฮาเนาะ เปิดอันนี้เฮาจะ copy เลข serial หรือว่าเลขอัน อี เอ็ม ไอ ไปลงทะเบียนเนาะ เฮาจะเข้าเว็บก่อนก่อนอื่นมาเลยเนาะ ส่วนเว็บที่ท่านผู้ชมจะใส่เฮาก็แนะนำมันมีหลายเว็บเนาะอันนี้เฮาจะบ่แนะนำว่าเว็บยังดี มาในนี้ก็เลือกไปในนี้เนาะเลือกไปประเภทมันเนาะประเภทอัน อี เอ็ม ไอ Civic อันนี้พิมพ์เอาก็ได้บ่อยากพิมพ์ก็ค้นหาเอาเนาะ iRemove Pro เนาะจะใช้ iRemove Pro เลือกไปที่ iRemove Pro ตัวนี้เฮาสมัครเป็น reseller เนาะเฮาจ่ายเงินเขาเป็นหนึ่งร้อยดอลลาร์เฮาเฮาเฮาจะได้ในราคามันจะลดกว่าปกติเนาะตัวกี้นี่มันสามสิบห้าดอลลาร์ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า แต่ว่าในตัวนี้เฮาสมัครในนาม reseller เฮาจะลดเนาะมีส่วนลดเนาะเฮาเป็น iPhone หก Plus มันบ่ หก Plus มันอยู่ในตัวนี้มันจะอยู่ในยี่สิบดอลลาร์เห็นบ่ iOS สิบสอง มันรองรับ iOS สิบสอง ห้าสิบสองจุดห้าจุดห้าเนาะ Windows version เห็นบ่คลิกเข้ามาในนี้เนาะคลิกเข้าไป มันก็จะป้อนเลข serial ในนี่เนาะบัดนี้เนาะโอเคเฮากลับมาในใช่ละ ไปที่เครื่องลูกค้าของเฮาเนาะ copy เลข serial ในนี่เครื่องนี้เนาะ ก๊อปให้มันถือเครื่องนะอย่าไปก๊อปผิดเครื่อง ก็มาวางในนี้ อ่าสังเกตใช้หลักเครดิตของเฮาเฮาลืมลืมให้เบิ่งเครดิตเนาะ แป๊บนึง เครดิตของเฮามีอยู่ หกสิบจุด ห้าหกห้าเนาะหกสิบดอลลาร์นั่นล่ะเนาะ เอาเป็นหกพาร์ทเนาะตัวนี้เนาะหก หกธรรมดาหกพาร์ทเนาะ ส่วนไฟเป็นอัน หก เอส มันอยู่ในนี่ใช่ละ หก เอส นี่ เอส อี หก เอส หก หก เอส พาร์ทอยู่ในนี่นะเลือกให้มันถึกนะหกมันมีหลายตัวนะส่วนเจ็ด เจ็ด เจ็ดธรรมดาเจ็ดพาร์ทหรือว่าแปดธรรมดาแปดพาร์ทแล้วก็ iPhone X ตัวนี้เนาะ เอ่อ iPhone ห้า เอส ตัวนี้เนาะส่วนของเรานี่เป็นหก มันอยู่ในหกธรรมดาหรือว่าหกพาร์ทในในนี่ แล้วก็ไปแล้วก็เอาเลข serial ที่เรา copy มามาวางเนาะ สังเกตว่ามันละ บอกรายละเอียดในนี่อ่านให้มันดีๆก่อนเนาะมันจะบอกว่า อ่า jailbreak อุปกรณ์แล้วก็ connect ใส่อินเทอร์เน็ตอีหยังต่างๆนานาเนาะนี่ก็คลิก สั่งออเดอร์ไป นี่ซาวเครดิตเนาะ ซาวจุดเท่าใดล่ะลืมทีนี้คลิกไปที่ประวัติ รอฐานในนี่เนาะจนกว่ามันจะสำเร็จเราอยากจะเช็คเบิ่งเครดิตของเราก็ได้มาเช็คในนี้ อันนี้เห็นบ่กี้นี้เรามีหกสิบ ตัดออกอัน ซาวเครดิตก็ยังเหลืออยู่สี่สิบเครดิตเนาะ วันนี้ก็รอให้โปรแกรมของเราให้มันทำงานก่อนเนาะมาเบิ่งในนี้ในประวัติของเรา เด้ in process นะรอนี่ คลิกคอยจะคลิกอะไรได้นี่ อ่าคอยคอยก็จะบอกเจ้าเด้อถ้าว่ากรณีแบบคอยคลิกให้เจ้าเทื่อนึงแล้วถ้าว่ากรณีเจ้าไปล้างเครื่องไปอัปเดตเครื่องมันนั่น มันกลับมาติดล็อกเจ้าสามารถใช้ตัวนี้บายพาสฟรีเลยครั้งต่อไปเด้อ เฉพาะเครื่องนี้ได้เวลามาจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็คลิกตรงนี้ activate นี่ แม่นแม่นเฉพาะเครื่องตัวนี้เครื่องที่ลงทะเบียนแล้วเครื่องอื่นก็มันก็บ่ได้ รอจนกว่ามันจะสำเร็จ โอเคแล้วแล้วสำเร็จแล้วแต่จะพาวเด้อ อ่า remember เดนบอกมันบอกว่ามันเซฟไว้ remember your account update restore เนาะ your do that you need bypass again เห็นบ่ your device free for free ก็คือเครื่องของเจ้านี่หลังจากเจ้าไปอัปเดตหรือว่าไป restore มันนั่น มันจะเซฟข้อมูลไว้แล้ว เวลาเจ้าจะอัปเดตแล้วก็เจ้าสามารถมา jailbreak แล้วก็ bypass ได้อีกครั้งแบบฟรี แต่ว่าวิธีการ bypass ก็เฮ็ดแบบคอยนี่แหละ หลังจาก bypass สำเร็จแล้วก็มาคลิกในนี่แก้แจ้งเตือน แก้สวิตช์อีหยังต่างๆ แก้ปัญหาต่างๆ ของมือถือ ที่ว่าในโปรแกรมมันรองรับก็คลิกในนี่ แก้แจ้งเตือนมัน โอเควันนี้สำเร็จแล้วบัดนี้ลองปิดเปิดเครื่องเบิง อ่า iSwitch has been fixed successfully you still cannot log in to fix time make ยัง sure log in iCloud first and then click fix switch โอ้กรณีแบบว่าถ้าว่ามีปัญหามีหยังหัน มันยังมีปัญหา มีปัญหาเรื่องไอคอไอคาวหยังต่างๆ เวลาจะล็อกอินแล้วจะสามารถมาใส่โปรแกรมนี้คลิกในสวิตช์นั้นมันอีกครั้ง
โดยโดย
แต่ถ้าว่ามันมีปัญหา มันบ่มีแล้วก็แล้ว อ่าลองปิดเปิดเครื่องเบิ่งบัดนี้
เปิดแล้ว
โอเค
กำลังเปิดแล้ว
โอเค ถ้ามันเปิดมา มันเปิดมาหนาหนาหลักปกติก็แสดงว่าได้ แล้วก็เช็คซิมมันมันโทรเข้าโทรออกได้ก็โอเคบ่มีปัญหาหยังก็คือผ่านหมด จบ ถ้าว่าใช้โปรแกรมอัน iRemove Tool อยู่นอกหั่นมันสามสิบปลายดอลลาร์ สามสิบห้า ดอลลาร์ข้อยบ่ได้กำไรกำไรลบอีก ยังไล่ค่าโอนอีกห้าดอลลาร์อีก ค่าเปอร์เซ็นต์ค่าเขาหักอันนั้น เป็นสี่สิบดอลลาร์ สี่สิบดอลลาร์มาไล่เงินเลนเงินนอกหั่น มันตกอยู่ห้าแสนแล้ว ข้อยก็เลยไปสมัครตัวใส่ตัวตัวอื่นใช่ตัวพอนี่แต่ว่าขอตัวข้อยเป็นสมาชิกก็ไปเติมเงินเอา แต่สมมุติว่าพวกเจ้าไปเฮ็ดเองหั่นพวกเจ้าเสียประมาณห้าแสน เครื่องมันเปิดมาแล้วบ่ล่ะ
เออเปิดแล้ว
เช็คเบิ่งซิมันได้แล้วบ่โทรหาเบิ่งโทรหาศูนย์หาหยังก็ได้ ถ้าว่ามันโทรหาศูนย์หาหยังได้แล้วก็ได้หรือว่าโทรหาไผก็ได้ลองเบิ่งเพื่อความชัวร์ว่ามันได้แล้วค่อยก็
ได้แล้ว
ได้แล้วแม่นบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคบ่มีหยังถามแล้วบ่ปิดแล้วได้เมื่อไรได้บัดนี้